Hva vil du ha? แมคเครลเหมียวเหมียวฮะอ๋อเหมียวเหมียวงอนแล้วโอ้โชว์ตุ๊ดตุ๊ดอีกแล้วเหมียวเหมียวกินปลาแมคเครลเหรอครับเหมียวเหมียวกินปลาแมคเครลใช่ไหมฮะบอกมาม่าก่อนแล้วแมคเครลนะครับแมคเครลใช่ไหมครับโอเคแมวไทยชอบกินปลาทูส่วนแมวนอร์เวย์ก็กินปลาแมคเครลนะคะอ๋อมาให้หมาม่าชื่นใจหน่อยเร็วมาให้ มาจุ๊บจุ๊บทีหนึ่งก่อนเร็วเดี๋ยวหมาม่าให้ปลาแมคเครลนะมามาก่อนมามาก่อนมาก่อนแล้วอ๋อ Snart, ja, jeg skal gi til han. โอเคเหมียวเหมียว Kom hit มามานี่ปลาแมคเครลของชอบของใครเอ่ยแหนมาแล้วปลาแมคเครลของเหมียวเหมียวไงมาเดี๋ยวมามาให้อ่ะอาหารแมวไม่ค่อยกินนะคะชอบกินปลาแมคเครลฤดูร้อนปีหน้าต้องตกปลาแมคเครลเผื่อเหมียวเหมียวด้วยกินปลาแมคเครลกันทั้งบ้านแล้ว